สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยเรามองสภาพความผันผวนน่าจะยังคงยังมีอยู่ในกรอบนะคะ น่าจะอิงยังทางลงได้ต่อนะคะ สังเกตในช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยค่อนข้างมีความผันผวนในระหว่างวันค่อนข้างสูงนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยก็มีการดีดตัวขึ้นนะคะ ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะย่อตัวลงในช่วงท้ายตลาดแล้วก็ปิดหลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดลงไปด้วยซ้ำนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าสภาพตลาดเนี่ยยังคงค่อนข้างที่จะอ่อนแออยู่นะคะ ในแง่ของ มุมมองของเราที่มีต่อตลาดเนี่ยก็มองว่ายังคงมีดาวไซด์จากเรื่องของ ความไม่แน่นอนหรือว่ายังไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรเข้ามาหนุนทำให้ตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างจริงจังนะคะ คือถ้ามองจากปัจจัยภายนอกเนี่ยก็อาจจะมี sentiment ที่ค่อนข้าง mix นะคะสำหรับในวันนี้เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ถือว่ามีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ทั้งในแดนบวกแดนลบสุดท้ายปิดลบไปเล็กน้อยนะคะ นักลงทุนของ สหรัฐเองเนี่ยก็เริ่มที่จะให้น้ำหนักไปที่ผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของปีมากขึ้นนะคะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงอยู่ที่ในทิศทางการอ่อนค่านะคะ ยังเป็น สะท้อนภาวะการเก็งกำไรจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ดูอ่อนแอนะคะ รวมไปถึงกรณีที่เฟดอาจจะยังไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของประเทศหลักนะคะ อย่างประเทศจีนนะคะ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่จะประกาศออกมานะคะ ก็ยังคงคาดว่าอยู่ในแนวโน้มของการชะลอตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าในช่วงนี้ปัจจัยในเชิงบวกที่เด่นชัดที่จะผลักดันการฟื้นตัวของตลาดอย่างจริงจังอาจจะดูมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นภาวะที่เปราะบางของตลาดเนี่ยอาจจะทำให้มีความผันผวนและมีการย่อตัวลงต่อได้นะคะ ในแง่ของตลาดหุ้นไทยเราเองเนี่ยปัจจัยภายในถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะยังคงไม่ได้มีภาพที่ที่ดูสดใสมากนักนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มองว่า น่าจะอยู่ในภาวะที่ที่ดูค่อนข้างซบเซานะคะ ในเรื่องของการทยอยปรับประมาณการตัวเลข จี ดี พี ของไทยลงเนี่ยก็ยังเป็นการสะท้อนภาพในเชิงเนกาทีฟอยู่ในระยะสั้นนะคะ ซึ่ง ในช่วงเศรษฐกิจในไตรมาสแรกเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่ทุกคนจับตามองกันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าสะท้อนภาพการชะลอตัวลงต่อเนี่ยโอกาสเห็นการปรับลดประมาณการของบริษัทจดทะเบียนก็ยังมีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังมีคงอยู่ในช่วงของการ ย่อตัวรอข่าวอยู่นะคะ ในอยู่ระหว่างการปรับฐานนะคะ ซึ่งเราก็ มองดูพฤติกรรมการลงทุนของนักลงทุนในแต่ละกลุ่มเนี่ยพอจะสะท้อนภาพความไม่แน่นอนได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยค่อนข้างอยู่ในพฤติกรรมซื้อสลับขายนะคะ วอลุ่มการซื้อขายถือว่าเบาบางลงไปเยอะนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้อยู่ที่เพียงประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ก็ยังเป็นการสะท้อนภาพว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่น่าตื่นเต้นเข้ามาในตลาดนะคะ ในในขณะที่ ยังมีความเปราะบางจากความไม่แน่นอนในหลายปัจจัยนะคะทั้งภายในภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่ามีความผันผวนเยอะนะคะแต่ว่ายังคงเวทน้ำหนักอิงไปในทางลงเล็กน้อยนะคะ แนวรับเนี่ยก็คงอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบสอง จุดนะคะแล้ว step ถัดไปก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะมองแนวต้านที่กรอบแคบๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะกลยุทธ์เนี่ยในระยะสั้นต้องบอกว่าเราอยากให้ถือพอร์ตให้น้อยเข้าไว้ในช่วงระหว่างการรอการปรับฐานให้เสร็จนะคะ ถ้าหากยืน หนึ่งพันห้าร้อย จุดไม่ได้เนี่ยคงต้องเริ่มถอยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นเมื่อวานถูกตัดขาดทุนระหว่างทางค่อนข้าง เยอะทีเดียวนะคะพอร์ตหน้าแรกเนี่ยถูกตัดขาดทุนตัว เอ็น ดี อาร์ แล้วก็ เอ็ม ที แอล เอส ออกไปนะคะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัวนะคะคงเหลือถือต่อคือ เอ็กโก แล้วก็ตัว เค เค พี นะคะส่วนหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะมีตัว ไซแม็ก หนึ่งตัวนะคะก็น่าจับตามองนะคะสำหรับหุ้นทุกตัวที่ติด cash balance เนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของหุ้นลูกด้วยนะคะต้องติดทุกตัวนะคะหุ้นเด่นมีประเด็นในทำนองเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้เป็นถือว่าเป็นวันตัดขาดทุนทีเดียวนะคะก็ มีทั้ง อี โฟร์ แอล นะคะ ไอ เอฟ อี เอ็กซ์ ไอ ที ดี แล้วก็ เอ็ม ดี อาร์ ที่ถูกตัดขาดทุนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยคงเหลือถือสถานะต่อเพียงแค่ตัว แอล ไอ ที นะคะธานีนะคะ Mac Mac Group นะคะ เอ็ม ที แอล เอส เอ่อ เค เค พี แล้วก็ตัว ที ที ซี แอล นะคะส่วนหุ้น เอส บี แอล เนี่ยในทำนองเดียวกันนะคะคู่ pair trade ตัวอมตะ พี เอฟ ถูกตัดขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นถือสถานะ short sell ต่อสำหรับตัว S ตัวเอ่อ S Smart นะคะตัว Smart นะคะแล้วก็ตัว คู่ pair trade ซี พี เอฟ ที วี โอ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นค่ะ